อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากลับมาสวนอินทผลัมอยู่อำเภอโพนนาแก้วครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละเป็นสวนของลุงดะบ่พี่น้องเอ้ย บ้านโพน โพนงามท่าพี่น้องเอาเดี๋ยวมาติดตามกันครับผม นี่คือสวนอินทผลัมของบ้าน โพนงามท่าอำเภอ โพนนาแก้วพี่น้อง ไปเอาพาไปเบิ่งสวนเพิ่น นี่พี่น้องเอ้ย หลายขนาดพี่น้องพุ่นเพิ่นก็มีแขกมีหยังมา เที่ยวมาหยังคือกันพี่น้องพู้นโอ้ หลายขนาดเด้นี่พี่น้องเอ้ย นี่คือถ่ายให้เบิ่งย่อยๆซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึงครับผม ขึ้นไปเบิ่งข้างข้างบนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งหม้องเพิ่นขายซะก่อนแล้วเราจั่งค่อยลงย่างไปเบิ่งในสวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นก็มีสินค้าหลายอย่างเด้พี่น้อง โอ้ คนเพิ่นก็มาซื้อก็หลายพี่น้องโอ้ ไป ไปติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม
สี่ขวดร้อยน้ำ
นี่
น้ำเย็นกินเลยนะครับ
ช่ำๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วรุ่นนี้อันใดจ๊ะ
นี่พี่น้อง
นั่นครับต้นมันต้น
โอ้ มี
ต้นมัน
โอ้อันนี้น้ำมันบ่ครับนี่
แม่แม่ครับน้ำมัน
โอ้
สี่ขวดร้อย
นี่พี่น้องมีเป็นน้ำ
เปล่ากินเลย
เป็นน้ำก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำอินทผลัมพี่น้องเอ้ย
อันไหนอร่อย
โอ้ โอ้มีแบบนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แบบเพิ่น เชื่อมเพิ่นอบบ่พี่น้องเอ้ยแบบอบก็มีพี่น้อง สินค้าอันนี้ก็มีเด้พี่น้องเอ้ย กระเป๋าผ้าคามก็มีพี่น้อง นี่สนใจ เอามากับ ไกด์ โตโน่ โอ้พี่น้องเอ้ย หม้องห้องรับแขกเพิ่นพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเอ้ย หม้องรับแขกเพิ่นพี่น้องห้องนี่ นี่เลยนี่ โอ้ ไปเดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งในสวนเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดครับผม เขามาชมสวนข้างในสวนไปได้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นมัดไว้พี่น้อง หลายขนาดพี่น้องเลย อืม มันมีเป็นพันนั่นบ่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นพัน
ใช่ไหม พันลูกสีแดงกับลูกสีเหลืองอ่ะ ให้พี่น้อง มากับไก่ตัวโน่ <laughs>
ต้นนี้ไม่มี
หวานหวานพี่น้อง
ต้นนี้ไม่มี
อืม หลายๆพี่น้องเอ้ยดกขนาด ต้นละสิบกว่าช่อพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่งก็ประมาณโอ้ต้นนี้แฮ่งดกพี่น้องเอ้ย อืม
อันนี้ไม่ฝาด
ไหน หลายพี่น้องเอ้ยโอ้ เอาได้ไหม ฮะ
สีแดง
ไหน มันมันเป็น
ดูสีสีแดง
สีแดงเหรอ โอ้ยพี่น้อง อันนี้พันธุ์สีแดงพี่น้อง โอ้เพิ่นให้ซิมได้บ่ครับ แต่มาแต่บ้านใดนี่น่ะ อยู่โพนาแก้วนี่บ่ อยู่บ้านใด
บ้านใหม่ขยะ
บ้านใหม่ชัยยาฝากช่อง YouTube เนี่ยเด้อ
โอ้โห
ช่องหนุ่มดงมะกุ้มสิเอาไปลง YouTube โอ้ไหน
อร่อย
เออชิมชิมดูดิอร่อยไหมไหน อร่อยไหม อืม
จะรู้ เออ
อร่อยไหม อืม
มันหวานได้เลยอะ
ไปพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวต้นแซ่บขนาด
กินกับแจ่วอร่อยนะ
ฮะ
กินกับแจ่วอร่อย
กินกับแจ่วก็ได้เหรอ
อินทผลัม
ไป ไป น้อยก็มาพี่น้องคนน้อยมาเที่ยว <laughs> ไปเบิ่งเพิ่นสิ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ เพิ่นเปิดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ชมเพิ่นให้ชม ยายคนน้อยพี่น้องเอ้ย อืมนี่
น่ากินหนูคั่วอร่อย เฮ้ยกินแล้ว
ครับไหน
กินแล้วหนึ่งอร่อย
อร่อยไหม
มัน มันเพาะเมล็ดคือกันแต่แต่มันฝาด
ขมปะ
อืม
ไม่ขมเหรอ
อืม
ก็เลยเปิดโชว์ไว้ กินแล้วขายลงหา
อืม อ่ะ เดี๋ยวยังได้ค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับผมพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง โตโน่จะพาไปชิมมาท่านพี่น้อง เอามาชิมเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ลมลื่นดีเด้อพี่น้องเป็นตามาเที่ยวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม นี่พี่น้อง สดๆเลยพี่น้อง
ปวดเจียวเจอกับเขาเยอะ
นู่นห้องน้ำนู่นน่ะ
ไม่กล้า
นี่พี่น้อง โอ้แซ่บๆเลยพี่น้อง อื หวานหวานพี่น้อง ไปพี่น้อง เอาไปเบิ่งเพิ่นตัด ตัดออกจากต้นให้สดๆเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง พันพันพันสีอย่างเนาะนี่เนาะสีอย่างนี้ครับ โอ้นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิตัดให้สดๆเลยพี่น้องเอ้ย
คนขายข้างเพื่อนหมดเลย อันนี้ก็เอาไปซุมมันที่ตัดก่อน
อ่ะ
เรือซุมนี้เรือบริษัทอะไร เขามา
โอ้โห
แท่งเหรอ
พี่น้อง โอ
แดง้
สีแดงนี่เลยพี่น้องเลย
มันเด็กเขามาตัดเป็นเส้นเป็นเส้นไป
อืมโอ้ตัดเป็นนี่ไปแบบนี้มาเตะครับ
แม่นเขาเรียกเขาเอาโลนึงแบบนี้เอาโลนึงครึ่งโลไปผสมเดียวนะ
อืม โอ้
ครับเก็บมาโล
โอ้นี่พี่น้อง
มันมันหล่น
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ตัดออกมาเป็น
ตัด
ช่อใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นสิตัดออกเป็น
แม่นตัด
กิ่งเป็นนั่น
และและแต่
ออกพี่น้อง
ลูกค้าเพิ่นเพิ่นอยากได้แบบนี้แล้วเพิ่นก็ไปเอาต้นอื่น้
โอ คือเอารวมรวมกันได้วะเถาะ
แม่น
โอ้นี่นี่พี่น้อง
อาหาร
นี่
หวานทุกคนจะหวาน
เพิ่นก็มาท่าสั่งซื้อ นี่พี่น้อง ตัดสดๆให้เลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้มันสื่อสารกันแบบไหนเนาะแบบไหนเนาะ พวกนั้นอะไรเนาะ
โอ้
ผมก็ กินมากผมก็ไป
เออนี่พี่น้อง
เอาเท่าไหร่ครับโลนึงบ่
สดๆจากต้น นะ สั่งเอาเลยพี่น้องสิเอาเท่าใดเพิ่นตัดให้เลยพี่น้อง
สองหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ นับอันนี้เลยวะเถาะ
นับเส้นกับเขากะ
กะเลย
แม่นเขาเขาเคยตัดเลยเขาสิรู้
โอ้โหอะไรเนี่ย
อืมครับโอ้
เอามาจุกเหรอ
ครับ
อ่ะนี่พี่น้อง
เล็กน้อย บอกว่าการขีดตรงขีด
แสดงว่าต้นนี้มันได้เบิดแล้วแม่นบ่
เพิ่นก็กำลังสิตัดให้เพิ่นสั่งโลหนึ่งเด้พี่น้องนี่
แม่น อืม
พอแล้วพี่น้องแล้วเรียบร้อย
ประมาณนี้
สิเอาหน่วย สิเอาอันนี้นำแล้วก็เอาหน่วยหล่นลง
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม
สิบสามลูก
โลหนึ่ง
รวมๆบ่ แต่มันจะเอาไปขายทะเลมันยังบอกมาเลยอีแดงเลย
อ่ะ นี่พี่น้องเพิ่นตัดไปเรียบร้อยแล้วโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อีที่มา ที่มาตัด
ไป
เขาก็บ่ได้ฟ้าวเลยเนาะล่ะ
บ่
พอมาแล้วบ่ฟ้าวดอก
เออนั่ง
ไป
เออยืนเอาเล่นมายังจะมานั่งเล่นกันก็ได้นั่งเล่น
ไปแล้วแล้วไปพี่น้อง
แต่มันฮ้อน
เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึงครับผม เพิ่นตัดไปแล้วโลหนึ่งเพิ่นสั่งไว้ นี่พี่น้อง
ต้นมันออกทีหลังนะมันมันออกมาข้าวเดียว
เพิ่นก็สิมา สิมาเบิ่ง
เวลาเขาผสมนะ
มาเบิ่งมาเบิ่งมันแล้วก็สิหมายไว้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ซุมใดพอเก็บอันใดยังบ่พอเก็บก็
แม่นนะ
นั่นพี่น้อง เพิ่นสิหมายฟางสีเหลืองไว้ว่ามันยังบ่เต็มที่คันหมายฟางสีแดงคือพร้อมเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
นี่เพิ่นโอ้นี่
พอได้เยอะเลย ประมาณ
นี่
นี่เขาก็เด็ดออก
อืมซุมมันเขียวก็เด็ดออกติครับ
แม่นครับ ถ้าถ้า เขาสิรอให้ตรงนี้
ครับ
มันล่นหมด
อืม
เวลาเราไปคัด คัดเอาขึ้นไปขายร้อยร้อยกับเราก็เด็ดออก
อืม ครับ
มันมีรสหวานอะไรนะ
ครับๆ
ประมาณนั้น
อืม
ถ้ารอหลายๆเสียหายเลย
อา
ไอ้
นี่พี่น้อง
โอ้ยอย่างนั้นมันปีนี้
อืม นี่ ต้อง ต้องมาเบิ่งเกือบทุกมื้อพู้นเดะพี่น้องเอ้ย ต้องเช็กเบิ่งว่าอันใดมันใกล้พอตัดแล้วไปพี่น้อง เพิ่นสินั่นไว้
อืมมันก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับวน
วนอืม
วนวน
ครับ
ต้นสูงต้นต่ำวนนี่นะ
อืม
คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ครับก็ก็มาเล่นมาถ่ายรูปมา
การเบิ่งก็สิเบิ่งอยู่ก้านมันนำพี่น้องเอ้ย
ครับเขาก็เรียกมาเกี่ยวออกตัวนี้เขาได้
อืม
เตรียมไว้มันต้นน้อยมันโอ้ต้นน่ะผมตัดตัดไปแล้วเด้คนที่คัดนะคัด
อืม
ล้างก่อน
ครับ อ้าว นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ล้างขายให้เจ้าเจ้ขาย
เพิ่นตัดไปเพิ่นก็ไปคัดอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่ คัดตรงที่เกี่ยวออกนะ
ครับ คัดซุมหน่วยเขียวๆออก
คัดออก
เอาแต่ซุมหน่วยเหลืองๆไว้พี่น้องบัดนี้
อืม แม่น
ซุมที่มันแก่มันนั่นไว้ อ้าว
มันพิธีพิถันอยู่ได้ผมแม่นว่า
ก็บ่แม่นว่าสิตัดไปแล้วสิเอาโลดเดะพี่น้องเอ้ย ต้องไป
ครับต้องได้คัด
ไปคัดออก ไปตัดออกพี่น้องเอ้ย ไปเก็บออก หน่วยเขียวก็เอาออกว่าซั้นพี่น้องเอา
พวกกระเทือนยังได้แหละแต่มันพอดีกระเทือนพอดีกระเทือนครับ
ครับ อ้าว ไป
ประมาณเจ็ดโลหกโลเจ็ดโลครับ
จั่งใดก็จั่งค่อยติดตามกันใหม่ครับผม เพิ่นก็ก่อนเพิ่นสิเอาไปนั่นเพิ่นก็เอามาคัดออกซะก่อนพี่น้อง เอาหน่วยเขียวหน่วยหยังมันออกพี่น้องเอ้ย คัดงามงามแล้วก็เอาขึ้นไป ไปไว้ท่าขายให้ลูกค้ามายามมื้อแลงมาถ่ายรูปมาเล่นเพิ่นก็สิมา ยามมื้อแลงเพิ่นสิมาเล่นมาถ่ายรูปกันหลายพี่น้อง เอานี่ล่ะเพิ่นก็สิคัดแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอาหนุ่มนกคุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้ครับผม สวัสดีครับ
เสียดายมันมันลูกสีแดงแรกๆมันลูกสีแดงมันผสมผสานแบบ